ท่านพ่อแม่พี่น้องวันนี้ Jenny มี ต้มจืดเห็ดปลวกนะคะ รส Jenny ค่ะ ลำดับแรกใส่น้ำเข้าไปให้เดือดก่อนนะคะ ตำกระเทียมเข้าไป นะคะ เสร็จแล้วใส่เกลือผงรสดีไปนิดนึง ใส่หมูสับเข้าไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ ต่อไป ใส่น้ำ ให้เดือดกันนะคะ ให้หมูที่ใส่ลงไปเมื่อกี้ เดือดสัก 2-3 นาทีค่ะ นี่เมนูเห็ดปลวก ที่กลมกล่อมหอม กลุ่นละมุนละไมของ Jenny นะคะ เมื่อกี้ใส่น้ำเดือดเข้าไปใส่กระเทียมเข้าไป แล้วก็ใส่หมูสับเข้าไปนะคะตอนนี้น้ำเดือดมากๆใส่รสดีเข้าไปหน่อยนึงแล้วนะคะ ใส่เกลือเข้าไปนิดนึงเดี๋ยวเค็มค่ะตอนนี้ก็เดือดมากแล้วก็ใส่ เห็ดลงไปนะคะเห็ดปลวกค่ะนี่คือเห็ดปลวกนะคะท่านผู้ชม นี่ซื้อมา2 กิโลนะคะ เห็ดปลวก ถ้าใคร ใครๆก็อยากกินเนาะเห็ดปลวกมันหวานนะคะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเห็ดปลวกใส่ลงไป แล้วก็ ปิดฝาไว้อีกสัก 3 ถึง 5 นาทีก็ได้นะคะแล้วก็ รอให้สุกนะคะสักครู่ค่ะ ค่ะ ใกล้ๆจะสุกแล้วนะคะ ซุปเห็ดปลวกของยาย Jenny ก็มีใส่ รสดีลงไปอีกนิดนึง แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ ซีอิ๊วไปนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วตราเด็กนะคะ โอเค ก็จะได้ ต้มจืดเห็ดปลวกเลยนะคะใครที่ชิมก่อนนะคะชิมก่อน นะคะ เดี๋ยวนี้จะชิมก่อนนะคะ หวานค่ะ ได้กลิ่นกระเทียมได้กลิ่นเห็ดปลวกหวานหวานค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเตรียมเสิร์ฟแล้วค่ะ